เอาละครับกับสวัสดีเพื่อนทุกคนทุกท่านนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับเป็นการพูดคุยหลังดู แต่ว่ายังไม่จบนะสำหรับการ์ตูนเรื่อง Solo Leveling นะครับผมซึ่งเป็นอนิเมะขวัญใจใครใครหลายๆคนแล้วก็เป็นอนิเมะที่ยอดนิยมมากๆในยุคนี้เลยนะซึ่งผมก็เป็นหนึ่งคนที่ชอบอนิเมะเรื่องนี้มากๆเลยนะครับผมก็ คือความนิยมมันขนาดไหนก็คือมันติดอันดับ1ใน Netflix อ่ะ1หรือ2หรือ3นี่แหละซึ่งตอนนี้มันก็กระแสดีมากๆเลยซึ่ง Solo Leveling คืออะไร Solo Leveling คือการ์ตูนที่เล่าถึง ชายคนหนึ่งที่ได้อยู่ในโลกของการเหมือนกับเกมอะที่จะต้อง ใช้ชีวิต มี เป็นมอนเขาเรียกเป็น hunter เพื่อที่จะแบบ ทำงานเป็น hunter เพื่อที่จะเอาเงินมาใช้ในชีวิตประจำวันมันเป็นงานมันเป็นอาชีพหนึ่งอะ hunter เป็นอาชีพหนึ่งอย่างเงี้ย ซึ่งวัน เกิดอยู่วันหนึ่งเนี่ยพระเอกมันก็ได้ไปลง dungeon ไปเป็น hunter ไปลง dungeon ไปจนเหมือนแบบเหมือนจะตายอ่ะ โดน monster ตีจนจะตายแล้วเขาก็เหมือนได้เป็น player จากเหตุการณ์ครั้งนั้นด้วยการที่เขาเสียสละอะไรบางอย่างไปนะฮะ แล้วจากนั้น ตัวพระเอกก็ได้ขัดเกลาตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆนะแล้วเขาต้องเจออะไรที่มัน level up ขึ้นยากขึ้น dungeon ที่โหดขึ้นมากมายหลังจากนั้น นะครับเรื่องย่อประมาณนี้นะแล้วกูเล่างงจังเลยวันเนี้ย ก็ Solo Leveling มันประมาณนี้ซึ่งตอนแรกผมเห็นว่ามันดังมาก่อนนะใน กระแสของมันมาจากเว็บตูนบ้างหรือเป็นจากการ์ตูนเกาหลีสักอันนึงอะที่มันมาเป็นมังงะก่อนอะแล้วโหเพื่อนผมไปเจอเพื่อนเพื่อนแม่งโหเรื่องนี้แม่งสนุกจริงคือมึงต้องดูอะ มาตอนนั้นมันบอกว่ามันซื้อเป็นแบบตอนละกี่เหรียญนะเขาขายเป็นเหรียญแล้วมันซื้อแบบตอนละแบบจำนวนเหรียญอะ สี่เหรียญมันซื้อเสียเหรียญซื้อเสียเหรียญซื้อตอนอ่านมาอ่านปั๊บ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 จนมันแบบ จนมันอ่านจบอะไรเงี้ยมันก็เลยอุ้ยเราก็แบบเชียร์โดนเพื่อนป้ายยาซะด้วยอะไรเงี้ยก็ดองไว้นานจนมาดูซีซั่น1ซีซั่น1จบไปนะมี12ตอนก็ดูใน Netflix เนี่ยแหละแล้วก็โอ้โหไอสัตว์แม่งของจริงแม่ง12ตอนนั้น โคตรมันโคตรสนุก ไอเชี่ยคือผมแม่งอยากชม คนเขียนเรื่อง เดี๋ยวเขาชม2ส่วนแหละเพราะว่างานที่แม่งออกมามัน the best เว้ยคือชมคนที่เขียนมังงะก่อนเลยว่าเขาเขียนแบบสนุกมากอ่ะเขาเรียบเรียงเนื้อเรื่อง ได้สนุกสุดๆคือมัน peak แล้ว peak อีกอ่ะสำหรับผมนะมัน peak ในที่นี้คือ มันสร้างเหตุการณ์ขึ้นมา หลอกคนดูอ่ะจะหลอกว่าหลอกเนี่ยก็ไม่ได้หลอกแต่ว่ามันทำให้เราแบบคาดเดาไม่ได้อะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยแต่ถ้าคนเก่งก็อาจจะคาดเดาได้ยกตัวอย่างอย่างในซีซั่น2ตอนที่12แล้วกัน11 12ตอนที่ Hunter ซองอ่ะซองจินอูอ่ะ มันได้พลังเงามาแล้วเนาะแล้วพลังเงาของมันมันสามารถแบบ ใช้เงาของมันเนี่ยไปติดตามคนอื่นได้ พอติดตามไอ้คนอื่นไปแล้วเนี่ย มันก็จะรู้พิกัดนะไอ้ตัวพระเอกก็จะรู้พิกัดว่าเงาแม่งอยู่ที่ไหน กับไอ้คนอื่นที่มันให้ไปติดตามแล้วทีนี้มันความพิเศษของมันเลยรู้ได้ติดตามรู้แค่ว่าติดตามได้ไม่พอนะคือแม่งสลับเอาตัวเองไปแทนเงาได้ด้วยสลับที่กันอ่ะ คือมันเป็นสลับกันได้เอาเราไปอยู่แทนเงาได้แล้วเงาก็มาอยู่แทนเราอะไรเงี้ยโอ้โหแล้วมันต้องรอ cooldown ค่อยจะใช้ skill นี้ได้อีกเนาะ2 ชั่วโมงแม่งแบบ แล้วในตอนที่12ของซีซั่น2คือแม่งแบบ มันมีภารกิจหนึ่งที่ Hunter Rank S อะมันจะต้องไปเป็นทีมแล้วไปเป็นกลุ่มเพื่อจะไปสู้กับ monster ที่เก่งเป็น monster มดอะไรเงี้ยก็ไปกันแต่ซองจินอูแม่งไม่ไป ซึ่งทำไมมึงไม่ไปวะอะไรเงี้ยคนดูก็เหมือนหลอกเราอะเนาะ แล้วมันจะรับมือไหวไหมเพราะ monster แม่งค่อนข้างเก่งอะไรเงี้ยแล้วตอนที่ monster แม่งไปแล้ว monster แม่งไม่ใช่ hunter ไปแล้ว monster แม่งเก่งจริงแม่งรับมือไม่อยู่เหี้ยและ hunter แม่งตายกันระนาวเลยสักพักมึงตอนจะจบตอนอะ แม่งกล้องแม่งแบบจับมาที่แบบ อะไรวะจับมาที่ Hunter Rank S แม่งกำลังจะโดน damage เว้ยจากแรงโมดาทุกคนแม่งตายกันแน่นอนตายกันแน่นอนในพวกแบบ Hunter rank S อะไรเงี้ยสักพักแม่งมีเงาไอ้พระเอกที่แม่งสั่งให้ติดตามไปแม่งออกมากัน damage ให้เว้ย4ตัวปุ๊บทุกคนแม่งงงเฮ้ยนั่นมัน อะไรกันเนี่ยเฮ้ยงงกันหมดนี่มันเงาอะไรนี่มันทำไมมาปกป้องเราสักพักก่อนจะจบตอน กล้องอะเรื่องราวแม่ง pan ไปที่ตัวพระเอกที่นั่งอยู่บนตึกสูงๆเว้ยแล้วเห็นแผ่นหลังพระเอกเว้ยแล้วก็ insert เข้ามาที่หน้าพระเอกแล้วมันก็พูดคำเบาๆเลยนะก่อนที่จะแบบ ตัดต่อจบตอนนั้นไปแม่งพูดว่าสลับเงาอะไรเงี้ยแล้วพระเอกแม่งก็มาไปโอ้โห ไอ้เหี้ยโอ้ยไอ้สัสเศร้าคือแม่งเนี่ยตรงเนี้ยคือตอนผมจำ reaction ตัวเองได้เลยเว้ยตอนที่แบบดูแม่งแบบ ว้าวคือแม่ง hype อะคือผมดูอนิเมะมาเนี่ยแหละคือ สิ่งที่เป็น magic moment ของคนดูแม่งคืออะไรอย่างเงี้ยแหละที่มันเซอร์ไพรส์แล้วเราแม่งคิดเดาไม่ออกแล้วมันมาเฉลยเราแล้วมันสร้างความ impact ให้กับเราตรงเนี้ย ผมรู้สึกว่าเนี่ยตรงเนี้ยที่ผมชมคนเขียนว่าแม่งเขายกตัวอย่างว่าเขาเขียนตรงเนี้ยแม่งดีมากๆเลยเว้ยมันดีอ่ะก็ไม่แปลกใจว่าทำไมอนิเมะแม่งถึง กับการ์ตูนมันถึงได้ดังขนาดนั้นนะ อ่ะอันนี้กูจะพูดอะไรว่าความรู้สึกของ <laughs> Solo Leveling ใช่ไหมก็พูดรวบรวมเลยแล้วกันผมจำอะไรไม่ค่อยได้ซีซั่นแรกดูนานโคตรนะแต่จำได้แค่ว่าพระเอกแม่งแบบ ลง dungeon ไปปุ๊บก็ได้เหมือนแบบ ได้เป็นการยอมรับของเกมน่าจะเป็น player แล้วก็ ก็เก่งมาเรื่อยๆมีเงาไปเก็บ monster เก็บอะไรมาจนมาเป็นพวกตัวเองได้ skill ซ่อนเร้นได้ skill หายตัวได้อะไร แล้วซีซั่น2แม่งก็โหดขึ้น แบบเยอะมากๆก็เหตุการณ์ที่ peak ๆเลยคือพระเอกมันไปลง dungeon ที่มันมีประมาณ90ชั้นหรือ100ชั้นนี่แหละจนลง dungeon จนชนะเนาะจนเก็บได้ทุกชั้นแล้วก็ได้ยาที่มารักษาโรคหลับลึกของแม่ตัวเองแล้วก็รักษาได้ซีนนั้นแม่งผมจะร้องไห้เชื่อเอ้ยแบบผมว่าซีนนั้นนี่คนที่อินเนี่ย มีเสียน้ำตาแน่นอนเพราะว่าผมเองก็น้ำตาซึมๆนะเพราะรู้สึกว่าคนที่แม่งพยายามมาตลอดอย่างเงี้ยคือแล้ววันหนึ่งเขาพยายามจนเขาทำสำเร็จแล้วมันเป็นน้ำตาแห่งความแบบ ความภาคภูมิใจได้เห็นแม่ตัวเองกลับมา ลืมตาตื่นมาเจอเขาอีกครั้งอะไรเงี้ยซีนนั้นแม่งโอ้โห the best เลยให้ทั้งความพีคให้ทั้งความเศร้าอะไรเงี้ย จริงๆโอ้โหมันมากนะคือ ด้วยความที่ว่าถ้าเราอินกับตัวละครของ ซองจินอูแล้วอ่ะ การที่เราจะต้องเข้าไป ตามติดหรือว่าเอาใจช่วยตัวละครพระเอก มันก็ยิ่งทำงานเลยเว้ย อย่างไอซีนที่แบบ ที่มันจะต้อง มาดูการประลองของ rank S กันนะจากญี่ปุ่นบ้างทีมมาจากญี่ปุ่นบ้างมาจากอะไรบ้างเงี้ยแล้วพระเอกแม่งก็เป็นคนที่เก่งอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราก็จะอยากรู้ว่าพระเอกแม่งจะแบบเอาพลังของตัวเองอ่ะไปโชว์คนอื่นเมื่อไหร่อะไรเงี้ยแล้วมันจะโชว์ขนาดไหน แล้วมันจะแบบ react ยังไงอะไรเงี้ยพระเอก ซองจินอูอ่ะ นั่นแหละมันด้วยความที่ว่าการ์ตูนมันทำตรงนี้ให้เราได้เราเลยรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ แค่นี้มันก็ทำให้เราอยากติดตามในแต่ละสัปดาห์แล้วผมไม่แน่ใจว่าซีซั่น2มีกี่ตอนแต่ตอนแรกคิดว่า12แต่ว่าเชี่ยมันไม่จบที่12ดีกว่า13กำลังจะมาวันเสาร์เฮ้ยแบบ ตื่นเต้นที่จะได้ดูต่อเพราะว่าเรื่องราวในเกาะเลสกำลังมันนะคือ โหคือผมรู้สึกว่า มันสนุกมาก <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรเลยเอาเป็นว่า Solo Leveling อ่ะถ้าคนที่ว่าเข้ามาฟังคลิปผมตอนนี้แล้วมีใครยังไม่ได้ดูนะก็ลองไปดูนะครับผมมันมากจริงๆมันเป็นการ์ตูนแนวแบบยังไงอ่ะคือมันเป็นการ์ตูนเกมเอ้ยไม่ใช่มันก็เป็นเชิงเกมอารมณ์ Sword Art Online หน่อย Sword Art Online หน่อย แต่ว่า Sword Art พระเอกแม่งเทพเลยไงแต่ไอในเรื่องนี้มันค่อยๆไต่ระดับไปเก็บ เวลเก็บ monster เก็บของอะไรไปอย่างเงี้ย ซึ่งที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งเลยคือซีนบอสอะแม่งลุ้นดีเว้ย คือเวลาตัวละครพระเอกอะมันจะต้องไปเจอบอสอะไรเงี้ย ด้วยความที่เรารู้แล้วแหละว่าพระเอกแม่งเก่งแม่งสุดท้ายแม่งก็ต้องเอาชนะได้อยู่แล้วอะไรเงี้ย แต่แม่งพอเป็นการ์ตูนเรื่อง Solo Leveling อะนะมันทำให้ผมรู้สึกว่า ไอ้เหี้ยมันสามารถเกิดอะไรขึ้นได้ตลอดเวลาเลยคือผมไม่ 100% นะว่าพระเอกแม่งจะชนะจากการสู้บอสครั้งนี้ได้ยกตัวอย่างอย่าง ตอนที่แม่งสู้ไอ้บอสมดอะ คือผม มันก็มีความที่จะต้องบทมันพระเอกมันก็ต้องได้ไปอยู่แล้วถูกปะมันก็ต้องชนะอยู่แล้วแหละเพราะไม่งั้นไม่มีใครมาสู้ไอ้บอสมดได้แล้วล่ะ แต่แบบ คือระหว่างที่มันสู้กันอยู่อะ มันก็จะต้องมีโมเมนตัมที่แบบพลิกไปพลิกมาถูกว่าพระเอกมันก็จะต้องโดนกดบ้างตัวร้ายก็ต้องโดนกดบ้างเสียเปรียบบ้างนู่นนั่นอะไรจนแต่ละฝ่ายก็ต้องงัดทีเด็ดของตัวเองออกมา อะไรเงี้ยจนสุดท้ายพระเอกก็เอาชนะไปได้แล้วแม่งก็มีเป็นฉากที่แม่งโอ้โหแม่งโคตรมันเลยเป็นฉากที่แม่งทำซีนขยี้ฉากออกมาได้แบบโคตรอลังการเลยเนาะ damage สู้กันจนพระเอกชนะคือมันลุ้นเหนื่อยดี เราเหมือนคำคำเนี้ยที่เขาพูดว่าแบบ สิ่งที่มันเกิดขึ้นน่ะมันไม่สำคัญเท่ากับว่ามันเกิดขึ้นยังไงความสวยงามความเป็นศิลปะของการที่มันเกิดขึ้นน่ะ มันเกิดขึ้นแบบไหนแล้วมันสวยงามยังไงอะไรแบบผมอาจจะพูดงงขออภัยนะอารมณ์เหมือนว่า สมมติมีคนมา spoil หนังเราอะเรารู้ตอนจบแล้วโอเคเหี้ยบางคนก็อาจจะเซ็งไม่ไปดูแล้วหนังเรื่องนี้ spoil กูทำไมอะไรเงี้ยโอเคไม่ไปดูละแต่บางคนเขาไม่ได้คิดอย่างนั้นบางคนเขาแบบโอเคมึง spoil กูไม่เป็นไรงั้นกูไปดูเหมือนเดิมไปดูทั้งเรื่องเพราะกูอยากรู้ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงอะไรเงี้ย คือเราอยากรู้ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง ถึงแม้ว่าเราจะฟังจากปากเพื่อนมาแล้วว่าโอเคมันเกิดแบบนี้แบบนี้ขึ้นนะโอเคแต่เราไปเสพมันด้วยตัวเองว่าวิธีการหรือ conflict หรือเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น ให้มันเป็นสิ่งเนี้ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงอะไรเงี้ยศิลปะของการเกิดขึ้นมันเป็นยังไงอะไรเงี้ย นั่นแหละก็เหมือนกับว่าไอ้เหี้ยเรารู้แล้วว่าซองจินอูแม่งชนะบอสเชี่ยนี่แน่เลยแต่ว่าไอ้เชี่ยเราอยากรู้ว่ามันชนะยังไงอะไรอย่างนั้นน่ะ แม่งเพราะว่า skill ด้วยอะไรมันห้ำหั่นอะไรกันเยอะเนาะไอ้บอสมดนี่แม่งก็บิวมาแบบ มึงน่าจะเก่งมากอะไรเงี้ย นะ ก็ประมาณนั้นเอ้ยส่วนอีกตัวละครหนึ่งที่ผมชอบเลยผมชอบ Hunter ชา Hunter ซา คนแม่หญิงหัวทองทองที่เป็น rank S เหมือนกันนั่นแหละเขาอาจจะเป็นคู่สร้างคู่สมที่ ให้สร้างมาคู่กับซองจินอูก็ได้นะนี่ไม่รู้อะแต่ว่าไอตอนล่าสุดนี้มึงแบบ นอนเป็นผักไปแล้วนะแล้วซองจินอูกำลังจะหาทางช่วยอยู่อะไรเงี้ยก็ต้องมารอดูไอ้แต่แบบ มันเป็นการ์ตูนที่มันมากแล้ว คือถ้าซีซั่น2จบแล้วมันจบแบบติดแงกแบบผมค้างคาอยู่เนี่ย แน่นอนว่าผมต้องไปหาอ่านต่อแน่นอนนะครับผม สำหรับ Solo Leveling ได้ข่าวว่ามันจบไปแล้วใช่ไหมมังงะรุ่นของไอ้ซองจินอูหรืออะไรไม่รู้แต่แบบ มันเป็นมันตอนต่อเป็นอะไรไม่รู้เพื่อนผมมาพูดให้ฟังอย่างเงี้ยแต่ว่าอ่ะก็สำหรับใครที่เป็นแฟนการ์ตูนเรื่องนี้นะก็ เราก็จะมาเกาะติดตามแต่ละ week แต่ละ week เลยเนาะความมันของการ์ตูนเรื่องนี้ที่มันกำลังดำเนินไปนะก็ เชื่อเนาะเรามันเนาะเราแบบ hunter เราจะไปเป็น hunter กันเราจะเป็น player กันอะไรเงี้ย <laughs> โคตรเบียวเลย แต่การ์ตูนมันสนุกจริงอันนี้ก็ไอคลิปนี้ก็คือเป็นความรู้สึกนั่นแหละที่อยากจะมาแชร์อยากจะมาพูดกันอะไรเงี้ยแล้วก็อยากจะมาพูดถึงฉากที่ชอบซีนที่ชอบกันอะไรเงี้ยคือผมแม่งรู้สึกสนุกทุกครั้งในตอนที่พระเอกแม่งจะต้องแบบ ลง dungeon ไปแล้วมันเป็น adventure เนาะมันการ์ตูน feel adventure หน่อยว่ามันลงไปแล้วมันต้องไปเจอกับอะไร ไปเจอกับ monster แบบไหนแล้วพระเอกจะใช้วิธีการแก้ไขปัญหานี้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยพระเอกมันโตขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ย ต้องมารอดู นะครับผมมันก็มีเป็น แบบธุรกิจการเมืองหน่อยๆด้วยนะ ถึงแม้ว่ามันจะได้ไม่ได้เน้นมากอะไรเงี้ยเพราะว่าในเรื่องมันมีถึงการแบบแย่งชิง hunter หรือว่าการดำเนิน องค์กร อะไรเงี้ยให้มันดำเนินไปบริบทองค์กรต่อโลก ต่อแบบความเป็นอยู่ของ hunter ต่อความปลอดภัยของมนุษยชาติอย่างเงี้ยที่อยู่ภายใต้ ความคุ้มกันขององค์กรที่มี hunter อะไรเงี้ยอะไรประมาณนั้นนะสำหรับ Solo Leveling แม่งสนุกจริงนะ สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะว่าทุกคนชอบตัวละครไหนกันซึ่งเอาจริงๆแล้วไอ้พวกแบบ hunter แม่งสำหรับผมแม่งมันยังไม่มีใครเท่เลยว่ะสำหรับผมอะไอ้พวก hunter ที่นอกจาก hunter ซากับ พระเอกอะกับซองยินอูอะมันก็มีตัวละครที่แบบแม่งมีไอ้ตัวไฟใส่แว่นจะแบบไอ้กระดกแว่นอะแล้วก็มีไอ้ตัวที่เป็นเหมือนแบบหัวหน้า rank S อะไรเงี้ยมีไอ้โหมีเยอะมีไอ้ hunter ที่เป็นคู่หูพระเอกที่ไปลง dungeon ด้วยกันอะไรเงี้ยด้วยกันมันมีเยอะอะแต่แบบ ยังไม่เห็นคนไหนที่แม่งแบบ แม่ง character แม่งเท่ๆจัดเท่จัดราศีจับอะไรอย่างเงี้ยเลยอ่ะ นะแต่มันอาจจะมีตัวละครที่โผล่มาเรื่อยๆอาจจะซื้อใจเราได้แหละแต่ว่า สำหรับซีซั่น2เนี่ยณจุดๆนี้ยังไม่ได้แบบมีตัวละครที่ซื้อใจเราได้ขนาดนั้นแต่ว่าตัวที่ละครที่ผมชอบคือ Hunter Sa Hunter Cha แล้วก็ ซองจินอูนั่นไอ้เหี้ยซองจินอูมันเท่ไอ้เหี้ยแม่งตัวละครตัวไหนที่มันจะดีไซน์มาแบบ โหเขาเข้าใจดีไซน์ตัวละครพระเอกให้มันเท่ขนาดนั้นเนาะมันแบบ ตาสีฟ้าธีมตัวละครเป็นแบบออกสีฟ้าๆเสื้อดำ ทรงผมแบบอย่างนั้นน่ะทรงผมแบบหน้าม้าปกๆสีดำนี่มันเป็นตัวละครพระเอกแล้วแม่แถมยังเก่งอีกโห สมกับเป็น player เนาะแล้วก็แบบมีพลังอัญเชิญสมุนที่แม่งเป็นเงาอีกโอ้โหมึงจะเท่ไปไหนครับกูถามหน่อย <laughs> เท่แล้วแม่งเก่งด้วยนะไอ้เหี้ยประเด็นอะ แม่งตอนที่มันไป test ไป test rank ตัวเองอะว่าแม่งอยู่ rank ไหน แม่งโอ้โหนั่นแบบ อันนั้นก็โอ้โหแม่งโคตร act เลยหมายถึงว่าแม่งได้ act อะมันได้ act ทุกคนอะเชียร์กูแบบทำไมอะ rank S อะทำไมอะ กูเทพอะอะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับ สำหรับ Solo Leveling นะ ก็ถ้าใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถพูดคุยกันได้นะวันนี้ผมอาจจะพูดมากหรือพูดแบบหน้าหมั่นไส้ไปไม่รู้ยังไงแต่เป็นความรู้สึกหลังดู <laughs> แฟนไอ้คนคนหนึ่งแล้วกันที่ชอบการ์ตูนเรื่องนี้นะสำหรับ Solo Leveling ก็ชอบมากๆก็อยากจะมาแชร์กับเพื่อนๆที่ดูการ์ตูนเรื่องนี้กันหรือที่ยังไม่ได้ดูด้วยฟังผมพูดมาขนาดนี้ไปดูเถอะนะครับผมไม่กี่ตอนเองนะเรามาเป็นก๊วนทีม Hunter ด้วยกันนะครับผม Hunter เป็น Solo Leveling ด้วยกัน ด้วยกันนะครับเพราะว่ามันสนุกจริงๆนะครับผมก็ นั่นแหละอยากจะไปอยากคนที่ยังไม่ได้ดูแล้วก็มาแชร์กับคนที่เขาดูอยู่แล้วเป็นแฟนเรื่องนี้อยู่แล้วเนี่ยคุยกันนะครับในวิดีโอนี้ก็สุดท้ายนี้ ขอบคุณทุกคนมากๆครับผมที่เข้ามารับชมวิดีโอนี้นะครับผมแล้วก็ฝากกดติดตามแฟนเพจใน Facebook ผมด้วยนะ ชื่อเดียวกันเลยคุณทูมินะครับผมแล้วก็ใน YouTube ฝากกด subscribe นะครับถ้าชอบนะครับ แล้วก็ถึงถ้าไม่ชอบไม่ต้องกด sub ก็ได้แล้วว่ากดไลค์ให้วิดีโอผมหน่อยก็ได้นะครับผมก็ขอบคุณมากนะครับ สำหรับวันนี้ผิดพลาดกันอะไรไงก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยพูดติดขัดจังวะเนี่ย ก็เจอกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีครับผม